สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 1ของโรงเรียน Piyabutsuksakorn ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปัทมาศิริรักษ์หรือเรียกสั้นๆว่าครูบูมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง สระเอเฮฮา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ตาเขกับตาขำ ตาเขกับตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ เดี๋ยวเรามาฟังคำคล้องจองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตาเขกับตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเฮ ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ จากที่เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองสระเอไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่า มีคำสระเอทั้งหมดกี่คำ และมีคำไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ คำสระเอ มีทั้งหมด 4 คำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคำไหนบ้าง คำที่ 1 ตาเข คำที่ 2 ลิเก คำที่ 3 ร้องเฮ และคำที่ 4 ฮาเฮ นอกจากคำสระเอ ที่อยู่ในคำคล้องจองแล้ว เด็กๆรู้จักคำสระเอคำไหนอีกบ้างคะ คำสระเอที่เด็กๆรู้จักอ่านออกเสียงอย่างไร วันนี้เราจะไปฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีคำไหนบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครู ก็มีวิธีการเขียนสระเอมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเขียนสระเอนะคะ เริ่มจากลูกศรสีชมพู ม้วนหัวกลม แล้วลากตรงขึ้นไปด้านบน จนถึงลูกศรสีฟ้าค่ะ ตำแหน่งของสระเอจะอยู่หน้าพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการเขียนสระเออีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มจากลูกศรสีชมพู ม้วนหัวกลม แล้วลากตรงขึ้นไปด้านบน จนถึงลูกศรสีฟ้าค่ะ ตำแหน่งของสระเอจะอยู่หน้าพยัญชนะต้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่า เกเร เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ กอไก่อ่านออกเสียงว่ากอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เก กอ เอ เก อีกครั้งนะคะ กอ เอ เก รอเรืออ่านออกเสียงว่า รอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เร รอ เอ เร อีกครั้งนะคะ รอ เอ เร คำว่าเก และคำว่าเร เมื่อนำมารวมกัน จะอ่านว่า เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าเป็นภาพของคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับคำสระเอคำว่าเทยาค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ ทอทหาร อ่านออกเสียงว่า ทอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เท ทอ เอ เท อีกครั้งนะคะ ทอ เอ เท ยอยักษ์อ่านออกเสียงว่า ยอ เมื่อประสม กับสระอา อ่านว่า ยา ยอ อา ยา อีกครั้งนะคะ ยอ อา ยา เมื่อนำคำว่าเท และคำว่ายา มารวมกัน จะอ่านว่า เท ยา ทอเอเท ยออายา เท ยา ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่า ตาอาเข เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ ตอเต่า อ่านออกเสียงว่า ตอ เมื่อประสมกับสระอา อ่านว่า ตา ตอ อา ตา อีกครั้งนะคะ ตอ อา ตา ขอไข่ อ่านออกเสียงว่า ขอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เข ขอ เอ เข อีกครั้งนะคะ ขอ เอ เข เมื่อนำคำว่าตาและคำว่าเข มารวมกัน จะอ่านว่า ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข มาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่า เวลา เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ วอแหวน อ่านออกเสียงว่า วอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เว วอ เอ เว อีกครั้งนะคะ วอ เอ เว ต่อมาค่ะลอลิงอ่านออกเสียงว่า ลอ เมื่อประสมกับสระอา อ่านว่า ลา ลอ อา ลา อีกครั้งนะคะ ลอ อา ลา เมื่อนำคำว่าเว และคำว่าลา มารวมกัน จะอ่านว่า เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าเป็นภาพของคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา เป็นภาพคำสระเอคำว่า สาเก เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ สอเสืออ่านออกเสียงว่า สอ เมื่อประสมกับสระอา อ่านว่า สา สอ อา สา อีกครั้งนะคะ สอ อา สา กอไก่อ่านออกเสียงว่ากอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เก กอ เอ เก อีกครั้งนะคะ กอ เอ เก คำว่าสาเมื่อนำมารวมกับคำว่าเก จะอ่านว่า สาเก สออาสา กอเอเก สาเก ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่า เฮฮา เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ ฮอนกฮูกอ่านออกเสียงว่า ฮอ เมื่อประสมกับสระเอ อ่านว่า เฮ ฮอ เอ เฮ อีกครั้งนะคะ ฮอ เอ เฮ ฮอนกฮูกอ่านออกเสียงว่า ฮอ เมื่อประสมกับสระอา อ่านว่า ฮา ฮอ อา ฮา อีกครั้งนะคะ ฮอ อา ฮา เมื่อนำคำว่าเฮ และคำว่าฮา มารวมกัน จะอ่านว่า เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา เมื่อกี้ที่คุณครูสอนไป เด็กๆจำได้ไหมคะว่า มีคำสระเอคำไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่ง เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร คำที่สอง เท ยา ทอเอเท ยออายา เทยา คำที่สาม ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข คำที่สี่ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา คำที่ห้า สาเก สออาสา กอเอเก สาเก และคำที่หก เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา จากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำสระเอไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พยัญชนะจากคำสระเอกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่า เกเร แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่คุณครูขีดเส้นใต้ของคำว่าเกเรคือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าเกเร คือกอไก่ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ตรงกับคำว่า เทยา แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่คุณครูขีดเส้นใต้ของคำว่าเทยา คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าเทยา คือทอทหารค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ตรงกับคำว่าตาเข แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าตาเข คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าตาเข คือขอไข่ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะว่า ตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ตรงกับคำว่า เวลา แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่คุณครูขีดเส้นใต้ของคำว่าเวลาคือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าเวลา คือวอแหวนค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับคำสระเอคำว่าสาเก แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าสาเก คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าสาเก คือสอเสือค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับคำสระเอคำไหน ใช่แล้วค่ะ ตรงกับคำว่าเฮฮา แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าเฮฮา คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ของคำว่าเฮฮา คือฮอนกฮูกค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนมาแล้ว เด็กๆได้รู้เกี่ยวกับคำที่ใช้สระเอ การอ่านออกเสียงคำที่ใช้สระเอ และตัวพยัญชนะของคำที่ใช้สระเอ วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ แต่จะเป็นเกมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะว่า ตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ให้เด็กๆสังเกตและคิดดูดีๆนะคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด5วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะ รอเรือนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เด็กๆสังเกตและคิดดูดีๆนะคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด5วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะหอนกฮูกนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ให้เด็กๆสังเกตและคิดดูดีๆนะคะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิด5วินาทีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ภาพที่คุณครูให้มาตรงกับพยัญชนะตัวไหน ใช่แล้วค่ะ ภาพที่คุณครูให้มา ตรงกับพยัญชนะวอแหวนนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ที่คุณครูสอนไป เด็กๆตอบคำถามกันได้หรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ การบ้านเล่มหนึ่ง ให้เด็กๆทำในหน้าที่30 การบ้านอ่านให้เด็กๆฝึกอ่านในหนังสืออ่านให้แม่ฟัง บทที่ 5 สระเอ ในหน้าที่ 11 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าคะ ยังไงก็อย่าลืมทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนมาด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ก่อนออกจากบ้านสวมใส่แมสทุกครั้ง หมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย